สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับอีกคลิปหนึ่งกันสำหรับวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Honda CRV G หก นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เป็นรุ่นของ e:HEV นะครับเป็นล้อสีดำนะครับขอบสิบแปดนะครับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นสเปคที่ใส่ได้กับรถ Honda CRV ตรงรุ่นเลยนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อที่ผมเทิร์นมานะหายากอยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันเรามาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับกว้าง เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ สี่สิบ นะครับออฟเซ็ตสี่สิบ นะนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยน นะครับทักมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ